ษัทไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอคอนสารครับ อันวันนี้ได้มีโอกาสมาติดตามผลของคุณแม่เลยครับ
ศรีอำพรผาสุขสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ อันหลังจากที่คุณแม่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ก่อนใช้กับหลังใช้มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างเยอะค่ะ เพราะว่าน้ำยางออกดีค่ะ มันช่วยได้เยอะค่ะ จากที่เคยใส่อย่างอื่นแล้วมาทดลองดูแล้ว น้ำน้ำน้ำยางมีน้ำหนักดีค่ะ ขายได้ได้ได้น้ำหนักดี
เปลือกอันเปลือกยางนิ่มบ่เนาะค่ะแม่
เปลือกยางก็นิ่มขึ้นค่ะกรีดง่าย
ค่ะ อันจังมีดเต็มโปเนาะแม่นี่
อ่านี่ยางแค่สองมีดค่ะ เต็มโปะค่ะ
โอ้เบิ่งส่วนยางสองมีดด้วยค่ะเต็มโปค่ะ
ค่ะ
แม่แม่ใส่มาจักเดือนแล้วครับ
ยางสองมีด ใส่มาประมาณสักเดือนกว่าๆค่ะ
เดือนกว่าๆ
แสดงว่าเพิ่งใส่นะครับนะ
จ้าใช้ครั้งแรกค่ะ
แต่อันนี้แม่ใส่อันเป็นปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์เนาะค่ะ
จ้าเป็นปุ๋ยเม็ดค่ะ
แต่ว่าแบบเปลือกยางอิหยังเป็นที่ที่ที่ใส่ปุ๋ยตัวนี้แล้วเป็นจังไดครับเปลือกยาง
มันนิ่มขึ้นค่ะ
นิ่มขึ้นเนาะค่ะ
ค่ะ นิ่มขึ้น
อัน แม่ยางประมาณจากต้นเนาะค่ะเนี่ย
ยางอันเจ็ดร้อยก็ต้นจ้า
อ๋อค่ะ แต่ก่อนที่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์นี่แม่ขายได้น้ำหนักหลายบ่จ้า
อ่า ประมาณจากสองร้อยกว่า
จ้ามาใส่ปุ๋ยเอเวอเรสต์แล้วได้ประมาณเท่าไหร่แม่
ได้สี่ร้อยกว่ากิโลจ้ะ
อ๋อค่ะคุณ
ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะเนาะ
เพิ่มขึ้นค่ะเพิ่มขึ้นหลายเท่าเ
เพิ่มขึ้นอยู่เนาะค่ะ
ถือว่าแม่พอใจเนาะครับเนาะ
กือบ พอใจค่ะ เลยสั่งมาใส่อีก
จ้าเปอร์เซ็นต์ยางนี่ข้นดีอยู่เนาะค่ะเนาะแม่
คนดีค่ะ มีน้ำหนักค่ะ
ค่ะ
ช่วยได้หลายค่ะ
จ้า
แนะนำเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ แนะนำเลยค่ะอยู่สี่แยกข้าวสารค่ะ
ค่ะ
ด่านยูซีแยกคอนสารนะครับ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวขอไอ้ยางเบิ่งต้นยางต้นอื่นนี่เนาะค่ะ
ครับ
จ้า
แม่
<coughs>
โอ้ยเบิ่งอันยางสองมีดเต็มโปดูค่ะ ว่ามันเรามีแต่ต้นเดียวเลยค่ะ
เต็มด้วยล่ะ
มีทุกต้นเลยค่ะ <laughs> ฝนกระตก
ขอบคุณครับแม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่นเบิดเด้อเนี่ย
จ้า
ฮอดพุ่นน่ะ
โอ้ยเจ็ดร้อยก็ต้น
เดี๋ยวถ่าย ถ่ายภาพ